เป้ยอวดหุ่นเซ็กซี่ หลังน้ำหนักลดฮวบเกือบ 5 โล เจอเมย์ พิชญ์ถามไม่มีข้าวกินหรอ เป็นคุณแม่ลูกสองที่เปรี้ยวจ๋า แถมยังหุ่น slender เป็นเอามากๆ เรียกว่าเป็นสาวไซส์ S ไปเลยสำหรับนักแสดงสาวอย่างเป้ย ปานวาดเหมณี คุณแม่ของน้องโปรดและน้องปาลิน ที่รู้สึกว่าช่วงโควิดนี้ครับจะทำพิษเอาไว้ เนื่องจากน้ำหนักเป้ยนั้นครับลดเกือบ 5 กิโลกรัม แต่ด้วยความที่เธอนะครับเป็นสาวที่ตัวเล็ก จึงทำให้หุ่นดูเซ็กซี่ไปเลย ถึงกับต้องออกแคปชั่นครับว่า น้ำหนักลงไปเกือบ 5 กิโล หุ่นลงไม่เป็นไร แต่ขอหน้ากลมๆแก้มกลมๆของหนูคืนมาได้ไหมคะ จนกระทั่งเพื่อนซี้อย่างเมย์ พิชญ์นาฏสาขากรนะครับออกมาคอมเมนต์แซวถึงเรื่องของน้ำหนักที่ลดลงว่าผอมมากไม่มีข้าวกินหรอ สงสัยงานนี้ครับต้องหาเวลาจัดดินเนอร์รวมแก๊งกันสักหน่อยแล้ว เป้ยถึงจะน้ำหนักขึ้นเนาะต้องบอกว่างานนี้ครับสวยแซ่บตลอดแบบนี้ เอาใจพ่อบ้านอยู่หมัดแน่นอนจ้ะแม่จ๋า เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ